อันนี้เป็นตำแหน่งขา Input Output นะครับ นี่พอร์ตศูนย์ พอร์ตสอง พอร์ตหนึ่ง พอร์ตสามครับผม มีทั้งหมด สี่ พอร์ตครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทดลองเขียนโปรแกรมให้ออกที่พอร์ตศูนย์นี้ก่อนกันเลยครับ เดี๋ยวเราทำวงจรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันครับผม นี่จะเป็นบอร์ดที่เราจะนำมาทำการประกอบแล้วก็ทดลองนะครับผม บอร์ด เอ็ม เอ ที บี ศูนย์หนึ่ง ครับผม เบื้องต้นนี้เราต้องเอ่อทำเป็นบอร์ด แอล อี ดี ทดลอง Output ก่อนนะครับผม เพื่อง่ายต่อความเข้าใจ